สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วครับกับเพจ พี เอ็น เกษตร สองพันสิบแปด นะครับกับรายการคลินิกพืช by พี เอ็น เกษตร สองพันสิบแปด นะครับผมแท็กซี่ดำเนินรายการเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการคำนวณยาใช้นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ เกษตรกรอาจจะเป็นมือสมัครเล่นนะครับก็คือใช้น้ำเล็กๆน้อยๆหนึ่งลิตรสองลิตรสามลิตรไม่เกินเป้ยี่สิบลิตรนะครับเราก็จะมีอุปกรณ์นะครับแล้วก็ยามาสมมุติตัวอย่างให้นะครับเวลาท่านมาซื้อยาท่านจะได้ สามารถที่จะกลับไปคำนวณในการใช้ยาได้ถูกต้องนะครับเรามาดูก่อนนะครับวันนี้เรามีอะไรมาให้ดูบ้างนะครับอันนี้คืออุปกรณ์อุปกรณ์นะครับในการชั่งตวงวัดนะครับมันก็มีช้อนส่วนใหญ่บริษัทเขาก็จะทำแจกมาอยู่ในผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับแต่บางบริษัทก็ไม่มีนะครับมีช้อนสิบกรัมห้ากรัมนะครับหรือนะครับเนี่ยครับช้อนห้ากรัมหรือจะเป็นสลิงแบบนี้นะครับถ้าซื้อยาที่ร้านผมก็จะแจกสลิงแบบนี้ให้ลูกค้าประจำนะครับนี่สิบซีซีนะครับก็สามารถวัดได้ตั้งแต่หนึ่งซีซีรายละเอียดไปถึงสิบซีซีนะครับแบบนี้ก็มีนะครับหนึ่งซีซีจนไปถึงสิบห้าซีซีนะครับบางบริษัทเขาก็ทำไว้นะครับเนี่ยห้าซีซีจนถึงสามสิบห้าซีซีบางบริษัทก็ทำถึงห้าสิบห้าซีซีนะครับหรือแบบนี้หกสิบซีซีหรือถ้าเป็นฝาพวกกลุ่มยาฆ่าหญ้าส่วนใหญ่ก็จะทำประมาณแปดสิบถึงหนึ่งร้อยซีซีนะครับก็เพื่อให้ สามารถที่จะไปตวงนะครับปริมาณสารได้ง่ายขึ้นนะครับคราวนี้สารอย่างที่เราดูกันมันมีหลายรูปนะครับแบ่งให้ชัดเจนก็จะเป็นประมาณว่าของแข็งกับของเหลวนะครับพูดง่ายๆก็คือเป็นชนิดน้ำหรือเป็นผงหรือเป็นเม็ดนะครับถ้ายาที่เป็นน้ำเนี่ยจะค่อนข้างง่ายนิดนึงนะครับเพราะว่า เรื่องของซีซีเนี่ยแล้วก็น้ำหนักความถ่วงจำเพาะเนี่ยมันจะใกล้เคียงกันไม่ว่าจะเป็นน้ำหรือครีมนะครับก็จะใกล้เคียงกันแต่ถ้าเป็น ผง หรือเม็ดนะครับอย่างเม็ดเนี่ยบางบางคนก็ทำเม็ดใหญ่แต่เบาบางคนทำเม็ดเล็กนะครับแต่หนักด้วยนะครับบางทีมันอยู่ที่ค่าความถ่วงจำเพาะของสารแต่ละตัวด้วยเหมือนกันนะครับแบบผงเนี่ยบางอันนี่เป็นผงเบาหวิวเลยนะครับแทบไม่มีน้ำหนักเลยบางอันนี่เป็นผงแน่นๆหนักๆนะครับบางทีก็ต้องมีช้อนเฉพาะ ของทางบริษัทที่เขาจะเตรียมมาให้นะครับเพื่อให้สะดวกในการชั่งตวงวัดอย่างที่ผมบอกนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับส่วนอุปกรณ์ของผมนะครับก็จะมียาตัวอย่างมาเพิ่มนะครับนี่คือฮอร์โมนนะครับใช้เร่งพืชนะครับในช่วงเร่งรากเร่งต้นช่วงเล็กนี่คือยาเชื้อรานะครับใช้ได้หมดเลยนะครับเป็นยาชนิดดูดซึมตัวนี้ก็เป็นยาแมลงหวี่ขาวนะครับแล้วก็มีอะไรอีกมีในส่วนของยาฆ่าหญ้าแห้วหมูนะครับซองเล็กๆนะครับหรือเป็นฮอร์โมนนะครับอาหารเสริมจุลธาตุเล็กๆซองเล็กๆแบบนี้เราก็มีนะครับแล้วก็นี่เป็นยาเชื้อราซองเล็กๆนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะลองมายกตัวอย่างเคสในการคำนวณยานะครับเดี๋ยวเราเริ่มกันที่ ฮอร์โมนก่อนเลยดีกว่านะครับพอเวลาท่านไปซื้อมาน้ำยาเร่งรากใช้ยังไงหรือจะไปฉีดให้ พืชแตกกอหรือข้าวแตกกอนะครับอันนี้อัตราใช้เขาเขียนไว้นะครับตัวนี้กินแลนเขาเขียนไว้อยู่ที่ สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับอ่าคราวนี้เราจะทำยังไงนะครับก็ยกตัวอย่างง่ายๆเราให้นึกอย่างนี้ครับ ตีออกมาเป็นเป็นความเข้าใจของเรานะครับอ่าเดี๋ยวผมจะขยับนิดนึงนะครับยี่สิบลิตรนะครับยี่สิบลิตรเนี่ย ตัวกีแลนเนี่ยเขาบอกว่าให้ใช้ใช้ได้นะครับ อ่าสิบซีซีนะครับต้องอัตราใช้อยู่เท่านี้นะครับแต่เรายกตัวอย่างเช่นเราเราทำที่บ้านอาจจะทำน้ำไม่เยอะใช้สักห้า ห้าลิตร แต่เรานะครับ ต้องการใช้ต้องการใช้นะครับห้าลิตรแค่ห้าลิตรพอ นะครับแล้วทำยังไงนะครับแล้วจะหาปริมาณนะครับที่เราจะใช้ก็คือเท่ากับเอาห้าลิตรเนี่ยนะครับห้าลิตรของเราเนี่ยมาคูณกับสิบซีซีตรงนี้นะครับอ่าเอาตัวนี้มาคูณตัวนี้นะครับแล้วก็หาร ปริมาณที่เขาให้ใช้ที่เขาแนะนำมาคือยี่สิบลิตรนะครับเท่ากับห้าคูณสิบ หารยี่สิบนะครับก็เอาห้าคูณสิบนะครับหารยี่สิบนะครับก็เท่ากับ สองจุดห้า ซีซีนะครับพูดง่ายๆเราเตรียมน้ำมาห้าลิตรนะครับห้าลิตรของเราเราเอายาเนี่ยใส่ไปนะครับ สองจุดห้า ซีซีคราวนี้อย่างที่ผมบอกครับพอเราไปได้ตัวนี้มาเราก็ต้องหาอะไรที่มันตวงวัด สองจุดห้า ซีซี ง่ายๆเราก็เลือกอุปกรณ์นะครับอย่างนี้นะครับก็จะเป็นอุปกรณ์ที่สามารถวัดได้นะครับจนถึง สิบ ซีซี เราก็ต้องการแค่ สองจุดห้า ซีซี ก็แค่นิดเดียวตรงนี้เองนะครับแล้วก็ดูดใส่ก็ละลายแล้วก็สามารถฉีดพ่นได้นะครับอันนี้เราก็จะแบ่งพ่นทีละลิตรก็ได้นะครับแต่เราผสมทีเดียวเลยนะครับอ่าโอเคนะฮะเข้าใจง่ายๆประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลบเพื่อจะทำตัวอย่างต่อไปให้ดูนะครับอ่านี่ฮอร์โมนนะครับเราพ่นกันง่ายๆเล็กๆน้อยๆนะครับอ่าต่อไปคราวนี้เป็นยาเชื้อราบ้างยาเชื้อราตัวนี้นะครับกำจัดพวกโรคใบจุดต่างๆหอมเลื้อยแอนแทรคโนสในพริกในมะเขือกุ้งแห้งนะครับ ในมะม่วงก็ใช้ได้นะครับตัวนี้เป็นสารโปรคลอราดนะครับโปรคลอราดนะครับ กี่เปอร์เซ็นต์เอ่ยเป็นตัวนี้เป็นโปรคลอราดความเข้มข้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าอ่า weight by volume ตัวนี้เป็นรูปอ่า อี ดับเบิลยู นะครับเป็นรูป อี ดับเบิลยู นะครับไม่ใช่รูปน้ำมันเป็นรูป อี ซี นะตัวนี้เป็น อี ดับเบิลยู นะครับเอานี้เขาแนะนำให้ใช้อ่าสามสิบ ซีซี ต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับเขาบอกให้ใช้สามสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรยกตัวอย่างง่ายๆนะครับเหมือนเดิมยี่สิบลิตรเนี่ย เขาบอกให้ใช้ใช้ได้นะครับต้องใช้นะครับสามสิบซีซีนะครับแต่คราวนี้โอ้โห เราเราปลูกต้นไม้นิดเดียวนะครับปลูกแบบน้อยมากนะครับปลูกห้าต้นสิบต้นเราใช้น้ำโอ้ฉันต้องการใช้น้ำแค่ลิตรเดียวก็พอนะครับใช้ต้องการใช้นะครับแค่ลิตรเดียวแล้วทำยังไงนะครับก็ หาปริมาณก็เท่ากับเอาหนึ่งลิตรนะครับมาคูณสามสิบตรงนี้นะครับ แล้วก็หารยี่สิบ อัตราที่เขาแนะนำให้ใช้นะครับก็หนึ่งคูณสามสิบอย่างนี้นะครับแล้วก็หารด้วยยี่สิบแบบนี้เท่ากับออกมาคือ หนึ่งจุดห้า ซีซี ก็คือหนึ่งซีซีกับอีกอีกครึ่งซีซีนั่นเองนะครับท่านเตรียมน้ำมาหนึ่งลิตรแล้วเอายาใส่เข้าไป หนึ่งจุดห้า ซีซี เช่นเดิมครับเราลองดูว่าอุปกรณ์เรามีอะไรตรงนี้ก็มีหนึ่งซีซีพอได้นะครับขีดล่างสุดหรือถ้าง่ายสุดก็คือสลิงสิบซีซีนี่เองเราก็ดูดที่ หนึ่งจุดห้า ซีซี แค่นั้นก็เรียบร้อยนะครับแล้วก็สามารถฉีดพ่นได้นะครับโอเคนะครับง่ายๆตัวนี้จะยกตัวอย่างให้ดูก็จะเป็นรูปน้ำทั้งสองตัวนะครับผมบอกว่ามันเป็นของเหลวมันจะง่ายนิดนึงแต่คราวนี้มาดูรูปผงบ้างมีความแตกต่างกันยังไงเล็กน้อยนะครับจริงๆแล้วไม่แตกต่างกันนะครับยกตัวอย่างตัวนี้นะครับ อันนี้ โมแลนยากำจัดพวกแมลงหวี่ขาวเพี้ยจักจั่นเพี้ยไฟอะไรนะครับพวกนี้ก็เล็กๆน้อยๆซองเล็กๆแบบนี้สิบกรัมนะครับก็ใช้ได้พอสมควรอัตราใช้เขาอยู่ครับคะแนนแนะนำไว้ที่ห้ากรัมต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับคราวนี้โจทย์เรามาเหมือนเดิมเขาบอกว่ายี่สิบลิตรเนี่ยนะครับ เขาให้ใช้ให้ใช้ นะครับห้ากรัม นะครับและคราวนี้ เอออย่างที่บอกครับเราใช้น้อยนะครับเราใช้ลิตรเดียวนะครับ บ้านมีพริกอยู่สิบต้นนะครับใช้ลิตรเดียว หนึ่งลิตรนะครับท่านก็เอา หนึ่งลิตรหนึ่งลิตรตรงนี้มาคูณห้ากรัมตรงนี้นะครับเอาหนึ่งมาคูณตรงนี้แล้วหารด้วยปริมาณ ที่เขาแนะนำคือยี่สิบลิตรทั้งหมดนะครับเท่ากับหนึ่งคูณห้านะครับหารด้วยยี่สิบ นะครับเท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า กรัม นะครับคราวนี้เราก็ต้องมาหาดูว่าเครื่องไม้เครื่องมือของเรานะครับที่ตั้งตวงตวงวัดเนี่ยให้มันได้ ศูนย์จุดสองห้า กรัมนะครับปกติมันจะทำอยู่หนึ่งกรัมนะครับเพราะว่าถ้าเล็กกว่านี้มันจะไม่มีนะครับเนื่องจากเราใช้น้ำน้อยมากนะครับไม่เป็นไรเราก็ให้มันต่ำกว่าหนึ่งกรัมลงมาอีกสักหนึ่งส่วนสี่แล้วกันนะครับก็ถือว่าใช้ได้ประมาณนี้เราก็ละลายให้ดีก่อนนะครับอาจจะวิธีการจะเป็นกระป๋องเล็กๆละลายน้ำก่อนแล้วค่อยมาเทรวมให้ครบให้น้ำหนึ่งลิตรก็ได้นะครับแบบนี้ก็ง่ายดีเหมือนกันนะครับอันนี้ยกตัวอย่างยาแมลงไปแล้วนะครับอ่าอีกสักอันนึงนะครับเพื่อให้เข้าใจ ง่ายๆนะครับยกตัวอย่างตัวตัวนี้นะครับตัวนี้ก็เป็นยาแมลงหวี่ขาวตัวใหม่ค่อนข้างใช้ได้ดีนะครับตัวนี้เป็นกลุ่มยี่สิบเก้าชื่อสารฟอนิคามิดนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู จี นะครับส่วนใหญ่แนะนำก็จะอยู่ประมาณสัก สามกรัมนะครับ สามถึงห้ากรัมประมาณนี้ไม่เกินเอาที่ สามกรัมแล้วกันนะครับยี่สิบลิตรเขาบอกให้ใช้สามกรัมนะครับประมาณสามกรัมแล้วที่บ้านฉันใช้น้ำประมาณเออสิบลิตรน่าจะพอฉันปลูกอยู่ประมาณสักครึ่งงานนะครับสมมุตินะครับใช้น้ำสิบลิตรนะครับหาวิธีการก็คือเอาสิบนะครับมาคูณตัวนี้ ที่อัตราที่เขาบอกให้ใช้สามกรัมแล้วหารด้วยยี่สิบก็คือลิตรตรงนี้นะครับก็เท่ากับนะครับ สิบ คูณสามนะครับเท่ากับสามสิบหารด้วยยี่สิบนะครับก็เท่ากับใช้ยา หนึ่งจุดห้า กรัม นะครับต่อน้ำสิบลิตรนะครับตักน้ำมาสิบลิตรละลายให้ดีนะครับแล้วก็สามารถฉีดพ่นได้เลยนะครับอันนี้คือยาแมลงหวี่ขาวนะครับโอเคประมาณนี้นะครับเราก็มาหาอุปกรณ์ตัวไหนตัวนี้พอใช้ได้นะครับเล็กๆอย่างนี้ก็ได้เลย หนึ่งจุดห้า กรัมนะครับประมาณนี้ โอเคนะครับเรายกตัวอย่างให้ดูทั้งรูปแบบที่เป็นสารละลายแล้วก็เป็นรูปแบบของอ่าเป็นสารเคมีรูปผงประมาณนี้ง่ายๆนะครับส่วนเดี๋ยวตัวต่อไปนะครับก็ จะมียาฆ่าหญ้าตัวนี้จะเป็นยาฆ่าหญ้าแห้วหมูในสนามหญ้าของท่านนะครับเป็นซองเล็กๆเนี่ยหนึ่งซองใช้น้ำได้ประมาณ อ่า ยี่สิบลิตรนะครับหนึ่งซองอ่าก็จะฉีดพ่นเขาให้ฉีดพ่นประมาณได้หนึ่งงานนะครับตัวนี้ก็อัตราการคำนวณก็คล้ายๆกับเมื่อกี้นะครับถ้าใคร ต้องการใช้ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับส่วนตัวนี้ก็เป็นพวกอาหารเสริมจุลธาตุนะครับเพิ่มเติมไม่ให้พืช เหลืองที่ยอดนะครับส่วนใหญ่จะขาดเหล็กสังกะสีอะไรพวกนี้ก็มาใช้ตัวนี้ได้นะครับหรือว่าจะเป็นยาเชื้อรานะครับอันนี้เน้นการป้องกันเป็นยาสัมผัสก็คือสารแมนโกเซปก็สามารถสอบถามได้นะครับส่วนจะใช้อะไรยังไงนะครับถ้ายังคำนวณไม่ถูกต้องก็สอบถามเข้ามาที่เพจก็ได้นะครับหรือโทรมาถามผมโดยตรงก็ได้โอเคนะครับวันนี้เราสาธิตให้ดูกับวิธีการคำนวณยาและก็ชั่งตวงวัดอุปกรณ์พวกนี้ง่ายๆนะครับสำหรับใช้ตามบ้านนะครับหวังว่าพอจะได้ประโยชน์สาระความรู้นะครับที่จะนำไปใช้ปฏิบัติได้นะครับโอเคนะครับสำหรับยาแพ็คเล็กๆแบบนี้ทางเพจเราก็มีบริการนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับเราจัดส่งทุกวันนะครับวันละสองรอบนะครับเก้าโมงและบ่ายสองนะครับโอเคนะครับถ้าท่านที่ชอบก็กดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับส่วนท่านที่คิดเห็นว่าเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นนะครับก็สามารถที่จะแชร์ออกไปได้เลยนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ยังคงใช้ได้นะครับอ่าโอเควันนี้นะครับผมแท็กซี่และเพจ พี เอ็น เกษตร สองพันสิบแปด คงต้องลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ